บริษัท DreamWorks Animation เป็นสตูดิโอแอนิเมชันสัญชาติอเมริกัน มีผลงานผลิตภาพยนตร์คอมพิวเตอร์แอนิเมชันรายการโทรทัศน์ เช่นเรื่อง Shrek มาดากัสการ์ กังฟูแพนด้า อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร และ Puss in Boots ซึ่งแต่ละเรื่องของ DreamWorks Animation นั้นก็จะมีตัวร้ายที่น่าสนใจและน่าจดจำเป็นอย่างมาก อย่างเช่นเจ้าหมาป่าจากเรื่อง Puss in Boots The Last Wish ซึ่งในรอบนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้าหมาป่าพญายมตัวร้ายตัวนี้กัน เพราะนี่คือ Villain Story เจ้าหมาป่าโรโบหรือว่า Death นั้นเป็นหนึ่งในตัวร้ายของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องยาวเรื่องที่ สิบสาม ของ DreamWorks ชื่อเรื่องว่า Puss in Boots The Last Wish ซึ่งเป็นภาคแยกของแฟรนไชส์ของ Shrek เจ้าหมาป่าตัวนี้นั้นคือตัวแทนตามชื่อของเขาเลยนั่นก็คือความตาย หรือพูดง่ายๆเขาก็คือยมทูตหรือพญายม ซึ่งจุดหมายเดียวของเจ้าหมาป่าตัวนี้ก็คือรวบรวมดวงวิญญาณของผู้ตายหรือสูญเสียชีวิตไปแล้ว และกำหนดว่าชะตาของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ซึ่งในเรื่อง The Puss in Boots นั้น Death จะปรากฏตัวอยู่ในร่างหมาป่าตัวใหญ่ ซึ่งเขานั้นจะคอยตามล่าพุสอยู่ทั้งเรื่อง และสาเหตุที่ Death ต้องตามล่าพุสนั่นก็คือพุสได้ทำการใช้ชีวิตของเขาได้อย่างสิ้นเปลืองอย่างมาก ซึ่งในตำนานของอียิปต์แล้วแมวนั้นจะมีอยู่ เก้า ชีวิต ซึ่งพุสนั้นก็ได้ใช้ไป แปด ซึ่งการตายของเขาแต่ละครั้งนั้นมันดูสิ้นเปลืองไปอย่างมาก ซึ่งการตายรอบแรกของพุสนั้นนั่นก็คือตอนที่เขากำลังวิ่งหนีวัวกระทิงอยู่ แต่ดันไปจีบสาวมันจึงทำให้เขาโดนวัวกระทิงขวิดตาย ในการตายครั้งที่สองนั้นพุสได้ทำการไปเล่นไพ่กับเหล่าพวกสุนัข แต่ก็ดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยจะโกงเหล่าสุนัขมันจึงทำให้เขาเนี่ยโดนกัดตาย ในการตายรอบที่สามนั้นพุสได้ยืนอยู่ที่บนหอคอย ซึ่งตอนนั้นก็กำลังเมาอยู่ และพุสก็ได้กระโดดลงมาเพราะเชื่อว่าแมวถึงจะสูงแค่ไหนก็สามารถลงในท่ายืนได้ ในการตายรอบที่สี่ของพุสนั้น เขาทำการยกลัมเบลโดยที่เขาจะไม่ให้ผู้ช่วยของเขาช่วยเลย มันจะทำให้ลัมเบลนั้นหล่นมาทับเขาตาย ในการตายครั้งที่ห้านั้นพุสได้ทำการเอาตัวเองเข้าไปในปืนใหญ่และบอกว่าเขาจะขึ้นฝั่งได้ด้วยวิธีนี้ แต่ก็เหมือนว่ามันจะทำให้เขาตายซะเอง ในการตายครั้งที่หกพุสกำลังกินอาหารทะเลอยู่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขานั้นจะแพ้อาหารทะเลโดยเฉพาะหอย ในการตายรอบที่เจ็ดของพุสนั้น เขาพยายามอบคุกกี้ ซึ่งขนมปังขิงที่อยู่ข้างๆเขาก็ได้เตือนว่าไฟมันแรงเกินไป แต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าพุสนั้นก็จะไม่ฟังเลย มันจะทำให้เตานั้นระเบิดใส่หน้าเขา และในการตายรอบที่แปดของเขานั้นเขาก็ได้โดนระฆังทับตายหลังจากที่เขาสู้กับยักษ์เสร็จ แต่ถึงแม้เขาจะตายมาแปดครั้งแล้วก็ตาม แต่พุสก็ยังมีคำพูดติดปากเขานั่นคือพุสจะหัวเราะให้กับพญายม ในตอนแรก Death เขาจะปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับฝูงชนในเมืองเดลมาระหว่างที่พุสกำลังสู้กับยักษ์อยู่ ซึ่งต่อมาหลังจากที่พุสรู้ว่าเขานั้นเหลือชีวิตเดียวแล้ว เขาก็ได้มานั่งกินนมที่ร้านบาร์แห่งหนึ่ง และในขณะนั้นพุสก็ได้ยินเสียงผิวปากอันน่ากลัว และอยู่ดีๆ เจ้าหมาป่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาข้างๆเขา เจ้าหมาป่าได้แนะนำตัวว่าเขานั้นเป็นแฟนตัวยงของ Puss in Boots และเขาขอลายเซ็นจากพุส ซึ่งตอนแรกพุสก็ได้คิดว่าเจ้าหมาป่าตัวนี้เป็นแค่นักล่าค่าหัว พุสพยายามสู้กับเจ้าหมาป่าตัวนี้แต่ก็เหมือนว่าเขานั้นทำอะไรเจ้าหมาป่าไม่ได้เลย ซึ่งในการต่อสู้ดาบของพุสก็ได้หล่นมันจึงทำให้เจ้าหมาป่าบอกให้พุสหยิบขึ้นมาสู้ต่อ แต่ก็เหมือนว่าพุสนั้นรู้สึกกลัวความตายขึ้นมาครั้งแรก และภาพในอดีตของเขาก็ได้ย้อนขึ้นมา และพุสก็ได้วิ่งหนีเข้าไปซ่อนในห้องน้ำแต่เจ้าหมาป่าก็ได้เดินตามมา แต่พุสก็ได้มุดชักโครกหนีไปแล้ว และในเวลาต่อมาพุสก็ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับดาวขอพร ซึ่งเขาจะไปขอให้เขาได้มีเก้าชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพุสนั้นก็ได้ทำการไปขโมยแผนที่ดาวขอพรจากแจ็คใหญ่ฮอนเนอร์ ซึ่งพุสก็สามารถขโมยแผนที่ไปได้โดยมีความช่วยเหลือของคิตตี้และเปโร และในขณะที่กลุ่มของพุสนั้นกำลังหนีด้วยเกวียนม้าอยู่นั้นพุสก็ได้ทำการเตะถุงเงินไปให้กับเหล่าประชาชน ซึ่งมันทำให้กลุ่มของแจ็คใหญ่ฮอนเนอร์นั้นไม่สามารถตามพวกพุสมาได้ ซึ่งในระหว่างที่พุสกำลังดีใจและกำลังโอ้อวดตัวเองอยู่นั้น เขาก็ได้ยินเสียงผิวปากที่น่าขนลุกอีกครั้งหนึ่ง และเจ้าหมาป่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในท่ามกลางฝูงชน มันจึงทำให้พุสรู้สึกขนลุกขึ้นมา และในเวลาต่อมาระหว่างที่พุสกำลังต่อสู้อยู่กับกลุ่มของแจ็คใหญ่ฮอนเนอร์และกลุ่มของโกดีร็อก ซึ่งพุสก็ได้ยินเสียงผิวปากที่คุ้นเคยอีกครั้งหนึ่ง DEATH ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าพุสมันจะทำให้พุสเกิดอาการ panic attack ขึ้นมา เจ้าหมาป่าจะปรากฏตัวอีกครั้งก็ตอนที่พุสอยู่ในถ้ำวิญญาณหลงทาง ซึ่งรอบนี้เจ้าหมาป่าก็ได้เปิดเผยความจริงที่ต้องฆ่าพุสมาแล้วก็คือไม่ใช่เพราะเงินหรือชื่อเสียง แต่เพื่อลงโทษพุสที่ใช้ชีวิตแปดชีวิตไปอย่างไร้ค่าและเปล่าประโยชน์ จากนั้นเจ้าหมาป่าก็ยังอธิบายอีกว่าเขารู้สึกรังเกียจที่แมวนั้นมีเก้าชีวิต มันจึงทำให้พุสรู้ว่าเจ้าหมาป่าตัวนี้ไม่ใช่หมาป่าธรรมดา เพราะเจ้าหมาป่าตัวนี้คือพญายม ไม่ใช่ในโดยนัยยะอุปมาอุปไมยนัยยะทฤษฎีโวหารหรือนวัตกรรมหรูหราใดๆทั้งนั้น เพราะเขาคือพญายม และเมื่อพุสรู้เช่นนั้นมันจึงทำให้เขากลัวสุดขีดกับสิ่งที่เขาเคยหัวเราะมาตลอด พุสจึงทำการวิ่งหนีมันจะทำให้ DEATH นั้นรู้สึกสนุกสนานอย่างมาก และในไม่ช้าพุสนั้นก็สามารถขอพรได้แล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่า DEATH ก็จะปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งรอบนี้ DEATH จะเอาชีวิตของพุสมาให้ได้ DEATH ได้ทำการสร้างเปลวเพลิงขึ้นมา มันทำให้พุสนั้นไม่สามารถหนีไปได้ และ DEATH ก็ยังพูดกับพุสอีกว่าเขานั้นจะเลือกวิธีขี้ขลาดโดยการขอก้าวชีวิตกลับคืนมา หรือจะสู้กับความตายอีกครั้งหนึ่ง และ DEATH ก็ได้โยนดาบให้กับพุส ซึ่งตอนนั้นพุสภาพในอดีตของเขาก็ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งภาพย้อนอดีตรอบนี้ของพุสนั้นมันยังทำให้เขารู้สึกถึงความมีค่าของชีวิตขึ้นมา และพุสก็ได้เข้าต่อสู้กับ DEATH ซึ่งพุสนั้นก็สามารถเอาชนะ DEATH ไปได้ แต่ก็นับว่าเจ้า DEATH นี้ก็อยากจะไม่ยอมแพ้ DEATH ได้เดินเข้าไปหาพุสและได้มองไปที่ดวงวิญญาณของเขา และสิ่งที่ DEATH เห็นนั้นมันทำให้เขาอารมณ์เสียอย่างมาก DEATH ได้ทำการบ่นเป็นภาษาสเปนและหันไปพูดกับพุสว่าเขามาเพื่อกำราบไอ้ตำนานเพอร์เจอร์อหังการที่คิดว่ามันเป็นอมตะ แต่ในตัวของพุสในตอนนี้นั้นไม่มีอีกต่อไปแล้วมันจะทำให้ DEATH ตัดใจ และก่อนที่ DEATH จะจากไปนั้น DEATH ก็ได้พูดกับพุสอีกว่าจงใช้ชีวิตหนึ่งชีวิตนั้นให้มีค่าที่สุด ซึ่ง DEATH ก็ยังบอกกับพุสอีกว่าพวกเขาทั้งสองนั้นต้องได้เจอกันอีกครั้งแน่ จากนั้น DEATH ก็ได้จากไป ในด้านรูปร่างแล้ว DEATH เขาเป็นหมาป่าตัวใหญ่มีขนเงินสีขาว ยืนด้วยสองขาและก็มีจมูกที่ยาว ดวงตาของเขานั้นจะมีดวงตาสีแดงฉานและฟันที่แหลมคมอยู่ในปาก DEATH นั้นเขาจะใส่เสื้อคลุมสีดำแล้วก็จะมี hood อยู่ในตัว ในด้านบุคลิกแล้ว DEATH หรือเจ้าหมาป่านั้นเขาเป็นบุคลิกที่เจ้าเล่ห์และชั่วร้าย ซึ่งจะมีจุดประสงค์เดียวของเขานั่นก็คือเอาดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตไป แม้ว่าเขาจะคอยอยู่ในเงามืดเพื่อให้ผู้ตายนั้นตายตามธรรมชาติก็ตาม แต่เมื่อมีใครทำให้เขาโกรธมากพอนั้นเขาก็จะปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับเอาชีวิตของผู้นั้นไป DEATH หรือเจ้าหมาป่านั้นเป็นคนซาดิสและแสวงหาความตื่นเต้นอย่างมาก เขารู้สึกภูมิใจและมีความสุขในระดับหนึ่งกับงานที่เขาทำ และเขาก็ยังยอมรับว่าเขานั้นชอบทำให้เหยื่อกลัวแบบสุดขีด แต่ถึงแม้เจ้าหมาป่าจะดูนิสัยโหดร้ายและชั่วร้ายอย่างมาก แต่เขาก็ยังมีความภูมิใจในตัวเองอยู่ ซึ่งสาเหตุที่เขาตามล่าพุสในตอนแรกนั้นก็คือลงโทษแมวที่ใช้ชีวิตไปชีวิตอย่างหยิ่งผยองและไม่คิดหน้าคิดหลัง และเขาสรุปเรื่องนี้ได้ว่าควรฆ่าพุสก่อนที่พุสนั้นจะใช้ชีวิตสุดท้ายไปอย่างเปล่าประโยชน์ และด้วยการที่พุสชอบพูดว่าเขานั้นจะหัวเราะให้กับพญายมมันจะทำให้ไม่ให้เกียรติกับ DEATH เลย DEATH จึงทำการหมายหัวพุสไว้และได้ทำการดูการตายของพุสใน แปด ครั้งที่ผ่านมา ซึ่งมันทำให้ DEATH รู้สึกสนุกสนานกับการไล่ล่าครั้งนี้อย่างมาก แต่เมื่อพุสหยุดวิ่งหนีและได้เข้าต่อสู้กับ DEATH มันจะทำให้การไล่ล่าของ DEATH นั้นรู้สึกหมดสนุกไป ซึ่งมันทำให้ DEATH นั้นรู้สึกอารมณ์เสียนิดหน่อยแต่เขาก็กลับมาสงบเสงี่ยมอีกครั้งหนึ่ง และ DEATH ก็ได้ตระหนักว่าถึงแม้จะฆ่าพุสไปตอนนี้ไปมันก็ไร้ประโยชน์และไร้ศีลธรรม ซึ่งมันทำให้ DEATH นั้นปล่อยพุสไปเพื่อให้เขาไปใช้ชีวิตสุดท้ายอย่างมีค่าที่สุด และได้ความสามารถและพลังของเจ้าหมาป่าแล้วดูเหมือนว่ามันจะมีพลังที่เหนือมนุษย์อย่างมาก อย่างเช่นตอนที่มันกำลังสู้กับพุส มันก็สามารถชนะพุสไปอย่างง่ายดาย ซึ่งอาวุธที่เจ้าหมาป่าใช้นั่นก็คือเคียว ซึ่งเขานั้นมีทักษะในการใช้เคียวอย่างคล่องแคล่ว และในการต่อสู้ของเขานั้นเขาใช้พลังที่อย่างรุนแรงในการต่อสู้ และตามชื่อของ DEATH ความตายนั้นจะอยู่ทุกที่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจ้าหมาป่าตัวนี้ก็สามารถไปได้ทุกที่ที่เขาต้องการ และก็ดูเหมือนว่าเจ้าหมาป่าตัวนี้หรือ DEATH นั้นจะมีความเป็นอมตะและไม่สามารถแก่เฒ่าหรือเจ็บป่วยได้ แม้กระทั่งลำแสงของดาวขอพรนั้นก็ไม่สามารถทำอะไร DEATH ได้ ซึ่งถ้าเป็นคนปกติแล้วถ้าโดนลำแสงนั้นไป ร่างกายนั้นจะไม่เหลือแม้แต่ซากเลย เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเจ้าหมาป่า เจ้าหมาป่านั้นได้รับแรงบันดาลใจจากตัวละครพื้นบ้านอย่างยมทูตหรือ DEATH ส่วนทำนองที่เจ้าหมาป่าผิวปากออกมานั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากเอลซิลนอน ซึ่งเป็นตำนานผีของโคลอมเบียและเวเนซุเอลา เคียวของเจ้าหมาป่านั้นน่าจะได้รับการอ้างอิงถึงเคียวของ The Grim Reaper เจ้าหมาป่านั้นเป็นตัวละครเดียวที่ไม่ได้รับผลกระทบจากป่าไพรมืด ซึ่งเจ้าหมาป่านั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาในท่ามกลางกับดักของคริสตัลที่พุชอยู่ และเขาก็ยังแสดงเห็นว่าเขานั้นสามารถเดินผ่านกำแพงดวงดาวไปได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้น ในการเจอกันครั้งแรกของเจ้าหมาป่ากับพุสนั้น เจ้าหมาป่าเคยพูดไว้ว่าทุกคนนั้นคิดว่าพวกเขาสามารถเอาชนะในตัวของเจ้าหมาป่าได้ แต่ก็ไม่เคยมีใครทำได้ ซึ่งมันก็หมายถึงความจริงเลยที่เขาเป็นความตายซึ่งไม่มีใครเอาชนะได้ ในฉากที่พุสนั้นสามารถหนีออกมาจากแจ็คใจฮอนเนอร์ได้ เจ้าหมาป่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับวางเหรียญสองเหรียญที่ไว้บนตาของเขา ซึ่งจะอ้างอิงถึงวิธีของชาวกรีกโบราณที่ฝังศพโดยมีเหรียญปิดตาเพื่อใช้เงินนี้สำหรับเดินทางไปยังยมโลก ในฉากสู้ที่ตรงบริเวณแม่น้ำในป่าไพรมืดนั้น Death จะปรากฏตัวขึ้นมาซึ่ง background นั้นจะเป็นรูปหัวกะโหลก เจ้าหมาป่าหรือ Death นั้นเป็นตัวร้ายที่ทรงพลังมากที่สุดตัวหนึ่งในแฟรนไชส์เทรคและเป็นตัวละครที่น่ากลัวที่สุดในเรื่อง Puss in Boots ถึงแม้เจ้าหมาป่าหรือ Death นั้นจะมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ แต่เขาปรากฏตัวออกมาแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น ในตอนจบเรื่องนั้นพุสจะเรียกเจ้าหมาป่าว่าโรโบ ซึ่งโลโบในภาษาสเปนนั้นจะแปลว่าหมาป่า และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับ Death เจ้าหมาป่าตัวร้าย ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดเพียงใดผมต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาด Villain Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.